เชียงรายขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งขุนเขาและสายน้ำ มีวิถีชีวิตที่งดงาม แต่เบื้องหลังความอุดมสมบูรณ์นี้ เรากำลังเผชิญกับความท้าทายที่มองไม่เห็น และยากที่จะคาดเดาได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาทุกท่านนะคะไปพบกับอีกหนึ่งก้าวสำคัญของจังหวัดเชียงรายค่ะ กับโครงการบูรณาการและขับเคลื่อนระบบอาหารเพื่อสุขภาวะตลอดห่วงโซ่ ซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งเน้นสร้างความมั่นคงทางอาหาร พัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับสุขภาวะให้กับพี่น้องประชาชน ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำค่ะ
ปัญหาเริ่มต้นที่ต้นน้ำ เกษตรกรผู้ผลิตต้องเผชิญกับสารเคมีที่ใช้มากเกินจำเป็น การบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำกิน และปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาไร่นา ดิน น้ำ อากาศ กำลังถูกคุกคาม และเมื่อผลผลิตออกมา สินค้าเกษตรจากจีนที่ปนเปื้อนสารเคมีและราคาต่ำ ก็ไหลทะลักเข้ามา ทำลายโครงสร้างราคา ทำให้เกษตรกรท้องถิ่นต้องเผชิญกับวิกฤตสินค้าล้นตลาด และราคาที่ไม่อาจจะเพิ่มสูงได้ตามที่ควรเป็น กลางน้ำก็ไม่ต่างกัน ตลาดสีเขียวและร้านอาหารที่อยากได้วัตถุดิบปลอดภัย ก็หาได้ยาก ไม่ต่อเนื่อง และเจ้าหน้าที่ตรวจประเมินก็ไม่เพียงพอ ทำให้สินค้าปะปนแหล่งที่มา ผู้บริโภคไม่มั่นใจ และที่น่ากังวลคือ ปลายน้ำ พฤติกรรมการบริโภคที่ขาดความรู้ ความเชื่อมั่นในอาหารปลอดภัย ทำให้คนเชียงรายป่วยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี เอส เพิ่มมากขึ้นอย่างน่าตกใจ สารปนเปื้อนในแม่น้ำกก ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การใช้สารเคมีเกินจำเป็น สินค้าเกษตรนำเข้า ทั้งหมดนี้กำลังบั่นทอนอาหารปลอดภัย และสุขภาวะของคนเชียงราย นี่คือปัญหาเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของลูกหลานเรา และนี่คือที่มาของโครงการบูรณาการและขับเคลื่อนระบบอาหารเพื่อสุขภาวะตลอดห่วงโซ่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ที่จะเข้ามาเป็นคำตอบ
และจากคำตอบที่ว่านี้เรามาดูกันนะคะว่าการแก้ไขปัญหาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง ชาวเชียงรายจะได้รับประโยชน์ หรือได้รับการคลี่คลายปัญหามากน้อยเพียงใดค่ะ